สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Khunjeab Channel นะคะ เราก็ยังอยู่ในช่วงของราชบุรีวันเดียวก็เที่ยวได้ คลิปนี้จะแนะนำที่เช็คอินอีกที่หนึ่งที่สวยไม่แพ้ 3-4 ที่ที่ป้าพาไปคลิปก่อนๆเลยนะ ใครยังไม่ได้ชมก็ไปดู playlist ที่ช่องของป้าได้นะคะ วันนี้เราจะไปโบสถ์วัดพระคริสต์หฤทัยกันค่ะ หรือว่าโบสถ์คริสต์หฤทัย หรือบางคนก็เรียกว่าโบสถ์วัดเพลงนะคะ แต่ก่อนจะไปป้าขอพาไปถ่ายรูปเก๋ๆที่หนึ่งก่อนพลาดไปได้เลยตรงเนี้ย เพราะว่าคลิปที่ป้าพาไปหอศิลป์เท่าหงไทยดีคุ้นนะคะ ลืมบอกไปว่าตรงป้ายถนนสลิดเดชอันเนี้ยให้เดินเข้าไปนิดนึงนะคะ จะเห็นอาคาร2ชั้นเป็นเหมือนห้องแถวอ่ะ จะมีภาพกราฟฟิตี้น่ารักน่ารักดูสิ สายถ่ายรูปสายโพสสายเช็คอินตัวแม่นะไม่ควรละเลยนะคะ ต้องแวะเข้าไปจัดกันก่อนจ้า ไปเที่ยวนะคะ ไปเที่ยวก็ให้สนุกกันนะ รูปก็ต้องถ่าย ถ่ายไปค่ะ อย่าพลาด อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยตรงข้ามมีรถเมล์จอดอยู่ เอ้าเอ้าเอ้าถ่าย ถ่ายเลยจ้า ว้าย รถเข็นขายกล้วยปิ้งก็มี เอ้า ก็ถ่ายอีกสิจ้า จัดไปค่ะ ถ่ายนั่นถ่ายนี่นะคะ เราก็มาถึงโบสถ์วัดเพลงจนได้นะ โบสถ์วัดเพลงหรือว่าโบสถ์คริสต์หฤทัยค่ะ ตั้งอยู่ที่ตำบลวัดเพลง อำเภอวัดเพลง จังหวัดราชบุรีนะคะ กดในแอปนำทางเลย เจอเลยค่ะ ทุกๆแอปเลย เจอทันทีทุกแอปค่ะ สวยมากเลยนะคะเนี่ย เป็นสถาปัตยกรรมตะวันตกแบบโกธิกนะคะ ใช้กระจกสีตกแต่งงดงาม ต้องขออภัยด้วยนะคะ วันที่ป้าไปเขาปิดไม่ให้เข้าไปข้างในค่ะ ก็เลยอดถ่ายรูปสวยๆให้เห็นเลยอะ เห็นว่าข้างในสวยงามมากเลย เอางี้ละกัน Google ไปก่อนนะคะทุกคน search เลยค่ะ โบสถ์วัดเพลงราชรีราชรีนะจ๊ะ จะเห็นภาพสวยๆทันทีเลยจ้า ป้าก็ไม่อยากจะก๊อปภาพเขามาลงให้ดูเลยนะ โบสถ์วัดเพลงนี้สร้างตั้งแต่ปีพ.ศ. 2423 แล้วนะคะ แล้วเสร็จในปี 2446 ค่ะ ปัจจุบันก็เกือบ 150 ปีแล้วล่ะนะ ใครที่ไม่อยากพลาดที่จะเข้าชมภายในเหมือนป้าๆทั้งหลายนะคะ ที่นี่เขาเปิดบริการพิธีมิสซาบูชาขอบพระคุณค่ะ วันเสาร์เวลาทุ่มครึ่งนะ แล้ววันอาทิตย์รอบเช้า 6:30 รอบสาย 9 โมงเช้าค่ะ วันธรรมดาถ้าใครอยากจะชมภายในเขาบอกว่าสามารถแจ้งผู้ดูแลสถานที่ได้เข้าชมฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเขาว่างี้นะ แต่วันที่ป้าไปอ่ะไม่มีใครอยู่ให้แจ้งเลยอ่ะ ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวไปใหม่ก็ได้เนาะ นี่ค่ะ เพื่อให้เพื่อนได้ภาพสวยๆนะ ก็จะลงทุนนอนถ่ายกันเลยทีเดียวเพื่อให้ได้มุมที่คิดว่าสวยที่สุด <laughs> สวยหรือเปล่าก็ไม่รู้นะเอาถ่ายรูปกันจนจุใจแล้วนะป้าๆทั้งหลายก็จะไปต่อกันแล้วนะคะ คลิปหน้าป้าจะพาไปกราบหลวงพ่อตามใจอันศักดิ์สิทธิ์นะที่วัดพญาไม้นะคะ แล้วก็จะไปกราบพระนอนองค์ใหญ่ที่สร้างมาตั้ง500กว่าปีแล้วนะ อยู่ที่วัดอรัญญิกาวาสค่ะ ต้องขอขอบคุณที่รับชมคลิปนี้จนจบนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ป้าด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าหลวงพ่อตามใจศักดิ์สิทธิ์ขนาดไหน เดี๋ยวป้าเล่าให้ฟังคลิปหน้า สวัสดีค่ะ